สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สามสิบ เดือน สิบ นะครับผมสิ้นเดือนแล้วนะครับผมโอเคสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลในคู่ของปารีสนะครับพบกับลิวนะครับผมก็จบสกอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม สำหรับเมื่อวานก็ สูตรให้ไปเล่นที่ต่ำเต็มเวลาแล้วก็สูงแรกนะครับผมแล้วก็เต็งปารีสนะครับ สำหรับราคาเต็งก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับผมยิงไป สองหนึ่ง นะครับผม แล้วก็สูงแรกมีนะครับผมมีสูงแรกนะใครที่ไปสูงแรกก็อาจจะได้นะครับผมส่วนราคาสูงเต็มนะเอ้ยส่วนราคาต่ำเต็มเวลานะครับผมก็ยกไปนะครับสามลูกพอดีนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในคู่ของสเปอร์นะครับพบกับแมนยูนะครับวันนี้นะครับผมเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งสเปอร์ก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับสเปอร์นะครับผมทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับ ส่วนแมนยูนะครับผมทำได้ อ่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทำได้แปดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับผม โอเคครับต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับ สำหรับอันดับกับคะแนนนะครับผมก็สเปอร์อยู่อันดับหกคะแนนสิบห้านะครับสเปอร์อันดับหกนะครับคะแนนสิบห้าส่วนแมนยูอันดับเจ็ดนะครับผมคะแนนสิบสี่นะครับอันดับเจ็ดครับคะแนนสิบสี่ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับแมนยูเปิดออกมาต่อที่ปปนะครับหรือว่าเสมอครบครึ่งนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่ สองจุดห้า นะครับผมสองลูกครึ่งนะครับผมตีเป็นตัวเลขกลมๆไปเลยนะครับโอเคครับผมก็เป็นทีมเยือนนะครับทีมต่อนะครับผมต่อรองเสมอครบครึ่งนะครับสูงต่ำสองลูกครึ่งครับผม โอเควิเคราะห์เลยครับ สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูตรแนะนำให้เล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนแมนยูนะครับผมมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านสเปอร์มีอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับมาดูภาพรวมและสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดนะครับ ก็เป็นทางของแมนยูนะครับชนะนอกบ้านไปสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแมตช์รองลงมาก็เป็นทางของสเปอร์ชนะไป หกประตูต่อหนึ่งนะครับผมซัดกันไปซัดกันมานะครับแล้วแมตช์รองลงมานะครับแมตช์ที่สาม ก็ เสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม โอเคครับ กลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับ เล่นไปที่สูงแรกนะครับ ผมว่าสูงแรกมีนะครับสำหรับวันนี้นะ ส่วนราคาสูงเต็มนะครับ ผมว่ามีโอกาสถึงนะครับสามลูกนะ ก็อาจไปสูงเต็ม สองจุดห้า ได้นะครับผมมีโอกาสถึง สาม ลูกนะครับ ส่วนราคาเต็งวันนี้นะครับผมก็มองไปที่แมนยูดีกว่านะครับผมไปที่แมนยูนะครับ แมนยูน่าจะเอาชนะสเปอร์ได้นะครับผมก็ใครที่ชอบก็สามารถตามผมมาได้เลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สวนได้เลยนะครับ โอเค ถ้าอยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับ หรือว่าอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันนะครับ จากป๊อปวิรพลจากปาล์ม แล้วก็จากโปรแกรมนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมฟรีนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับ แค่มีทุนที่จะเอาไปเล่นก็พอนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ